เอาพี่อ๊อฟขา line up ของสอง สามของ DMDLINEUP ค่ะ Into the New Universe เป็นยังไงครับสำหรับงานนี้
โอ้ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ
อ่า
<laughs> ก็ตั้งใจมากๆครับ แล้วก็ จริงๆเราก็พยายามเก็บงำนะฮะแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยู่กันเท่าไหร่
อ่า
<laughs> ก็รู้สึกว่า เราต้อง พัฒนาตัวเองเนาะให้ก้าวกระโดดแล้วแหละเราก็ต้องพยายามที่จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆที่แปลกๆหรือว่าน่าสนใจนะฮะให้ทางผู้ชมนะฮะได้รับความสนุกแล้วก็ความบันเทิงนี้นะฮะก็เลย นะฮะก็เลยคัดสรรพยายามคัดสรรแบบ ซีรีส์นะฮะที่คิดว่าทุกคนแบบน่าจะสนใจแล้วก็คิดว่าหลาย ๆ เรื่องยังไม่มีใครเคยเล่าไม่มีใครเคยทำเนี่ยครับออกมาครับผม
ทำไมคัดเลือกซีรีส์ที่ค่อนข้างหลากหลายรสชาติมารวมในจักรวาลในนี้
ใช่ครับ ก็อย่างที่บอกว่า Into the New Universe นะฮะเราก็พยายามอยากจะให้เป็นจักรวาลใหม่ให้ทุกคนหันมามองว่าเฮ้ยทางดูมันดิได้ทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ พยายามคัดนิยายหรือว่าเนื้อหาที่เรารู้สึกว่าเราน่าสนใจอย่างข้ามฟ้าเคียงเธออย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราคิดเองแล้วก็ให้เขาไปเขียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหมาะกับน้องของเรา อันนี้ยังไม่มีใครเคยทำ หลาย ๆ เรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นนะฮะอย่าเล่นกับอานนท์พิเศษคนกลางนะครับ
อ่าฮะ
Zomvivor ดื้อเฮียก็หาว่าซนนี่คนแบบรอนานมากๆนะครับผมหรือว่าพบเธอเหมือนกันก็คือทุกเรื่องคือจัดเต็มแน่นอนครับ
อ่าฮะ เราทุ่มงบประมาณเข้าไปขนาดไหนฮะในการสร้าง
เยอะมากครับจริงๆก็ตอนนี้ก็ ขาอ่อนอยู่นะ <laughs> ก็เลยมีความคิดว่า เฮ้ย แบบว่า มันเกินตัวเราไหมแต่อย่างที่บอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องสู้กันสักตั้งทั้งตัวเราเองแล้วก็น้องๆด้วยนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้ได้นะฮะเชื่อมั่นมั่นใจลงมือทำครับผม
เราเตรียมความพร้อมให้น้องๆในค่ายยังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วอะฮะก็ เราก็มี แบบว่าเขาเรียกว่ามีครูที่ดีอยู่ด้วยนะครับครูก้าหรือว่าอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องไปฝึกฝนฝึกซ้อมจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าก่อนที่เราจะทำซีรีส์เนี่ยยังไงเราต้องเตรียมให้ดีที่สุดอยู่แล้วจริงๆที่ให้ทุกคนดูครับมันก็คือตัวอย่างนะฮะ teaser จริงๆเดี๋ยวมันจะมี pilot อีกบางเรื่องอาจจะเป็นตัวอย่างเต็มเลยบางเรื่องก็ยังจะมี pilot ให้ดูอีกอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ดูให้ลองติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นพัฒนาการของน้องแน่นอนยังไงการเตรียมการเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่อยากดูถูกคนดูเราตั้งใจทำออกมาให้มันมีคุณภาพที่มันเหนือชั้นกว่าคนอื่นแน่นอนครับผม
line up ใหม่ที่เปิดมาด้วย DMD Music เป็นไงครับ
อ๋อ DMD Music อย่างที่ทุกคนเห็นว่าทางเราอะฮะเรามีเพลงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบการ cover เพลงหรือว่าเพลง OST ของซีรีส์ใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคถึงเวลาแล้วล่ะที่เราอาจจะต้องเปิดช่องแยกนี้ออกมาเพราะเราก็อยากจะลุยงานเพลงให้เต็มที่เพราะว่าน้องๆเราอะแทบทุกคนเลยก็คือมีศักยภาพในการร้องเพลงกันสูงพอสมควรก็อยากจะพัฒนาน้องๆแล้วก็เนี่ยแหละฮะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ น้องๆได้แบบ shining ออกมาแล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนจะสนับสนุน DMD Music ด้วยนะครับผม
เปิด line up มาแล้วเสียงกรี๊ดกระหน่ำฮอลทั้งข้างในข้างนอกความรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหมพี่อ๊อฟ
โอ้โฮ อุ่นใจครับอันนี้ก็เหมือนโล่งจริงๆบอกเลยว่าเป็นงานที่กดดันมากก็คือแบบจะร้องไห้ตลอดเวลาเพราะรู้สึกเครียดแบบ เรารู้สึกว่ามันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ตลอดเวลาคือทุกคนจะเห็นว่าเราแบบวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าโล่งใจแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่เราได้จัดงานแบบนี้นะครับเรารู้สึกเราภูมิใจกับการเริ่มต้นที่ดีแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงจริงๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการผลักดันที่ทำให้เราแบบมาสามารถจัดงาน Line Up แบบนี้ได้ครับ
น้องๆบ้างมีคนไหนอยากพูดความรู้สึกสำหรับวันนี้บ้างฮะ
รู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ซีนิวก็ได้
ซีนิวเลย
ตัวแทน
ครับก็ วันนี้รู้สึกยังไงโอ้โห ตอนแรกตื่นเต้นมากๆเลยครับตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเฮียก็ด้วยครับเฮียก็บอกว่าเมื่อวานตื่นเต้นมากๆนอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับเลยครับ รู้สึกว่ามันเป็นก้าวแรกอย่างที่พี่อ๊อฟบอกเราเป็นเหมือนบริษัทเล็กๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่แบบต้นกำเนิดมาตั้งแต่แบบว่าไม่กี่คนอ่ะแล้วก็เหมือนพัฒนาแล้วมีเจอเด็กใหม่แล้วก็มีมากฝีมือด้วยแล้วก็แบบว่า มันภูมิใจอ่ะมันเป็นความตื้นตันแล้วเรารู้สึกภูมิใจตัวพี่ออฟมากที่แบบว่า พยายามพาเด็กทุกคนมาแล้วก็ทำโปรเจกต์หรือลงทุนอะไรแบบว่าบางอย่างไม่ได้ผลตอบแทนด้วยซ้ำอ่ะต้องการให้คนดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากรู้สึกดีใจทุกเรื่องมากๆเลยครับผมได้เห็นแบบ เนี่ยอยากกลับไปอ่านเทรนแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> ครับผม
เราก็
ดีใจมากครับ
เรามีความสุขคิดว่าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขครับทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงทุกคนแบบ กรี๊ดหรือว่าส่งกำลังใจให้เราอย่างเงี้ยบนเวทีอย่างเงี้ยครับผมรู้สึก
เอาไม่งั้น
ปลื้มใจมากๆครับทุกครั้งที่แบบเปิด teaser ทุกเรื่อง ทุกคนก็ให้กำลังใจกันทุกเรื่องเลย ปีหน้าก็ Into the New Universe ครับ
ใช่ก็ฝากพวกเราด้วยบ้านดูมันดิทุกคนเลยครับ มีน้องใหม่ gen ใหม่ด้วยนี่ ครับผมก็ฝากด้วยครับ
ต่อไปแม็กนัทค่ะ สลับกันสลับกันลูกสลับกัน เดี๋ยวยิ้มเลยเดี๋ยวมาได้เจอ
ครับก็
สำหรับพวกเรา
ก็ดีใจมากๆครับวันนี้ที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเก็บเป็นความลับแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเก็บความลับเกือบจะไม่อยู่แล้วครับ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้ทั้ง ได้มีโอกาสแสดงนะครับผม Two Worlds แล้วก็ดื้อเฮียก็หาว่าซนนะฮะแล้วก็ของค่ายด้วย Zomvivor นะครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมในวันนี้ที่แบบตอนที่แบบเหมือนทุกคนจะได้รู้แล้วแบบพวกเรามีอะไรเตรียมไว้บ้างครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่ออฟมากๆครับผมสำหรับโอกาสครั้งนี้จริง ๆ ครับ ก็สัญญาว่าผมจะทำเต็มที่แน่นอนครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ ทั้ง ดื้อเฮียก็หาว่าซนแล้วก็ Two Worlds เลยครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ติวเตอร์ยิ้มต่อเลยลูก
ก็ยิ้ม
อยู่ตรงโน้นอยู่แล้ว
นะครับ
เดี๋ยวให้ยิ้มเข้าไปให้ถึง
ครับ ครับก็อยากขอบคุณทางพี่ออฟแล้วก็ทาง ทีมงานหรือว่านักหรือว่าคนที่สนับสนุน support หรือว่าคนที่ลงทุนนะฮะก็อยากขอบคุณมากๆนะที่ support ทุกเรื่องหรือว่าแบบบางเรื่องเนี่ยก็อยากแบบขอบคุณสปอนเซอร์ที่ support พวกเราด้วยนะครับก็ ในเมื่อพวกเราได้โอกาสแล้วก็จะทำให้แบบเต็มที่ครับในทุกๆโปรเจกต์ครับที่แบบได้รับโอกาสในการเล่นฮะก็ ดีแน่นอนครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่จริงๆเราสองคนก็ได้มีโปรเจกต์ใหม่อีกถึง3โปรเจกต์ครับก็มี Zomvivor มีพี่เจตคนกลางแล้วก็ มี
เกาหลี
มีใช่ครับก็มีซีรีส์ที่เราจะไปถ่ายทำกับทางทีมเกาหลีครับก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จริง เรื่องซีรีส์ของเกาหลีของเราก็เพิ่ง confirm ไม่กี่วันผ่านมาเองครับก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะเหมือน เราก็ชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วแล้วเราจะได้ไปเล่นกับทางเกาหลีนะครับก็รู้สึกแบบดีใจมากๆครับก็ต้อง ขอบคุณทางแบบ partnership ครับก็ ทางผู้ใหญ่เกาหลีแล้วก็พี่ออฟด้วยครับที่ให้โอกาสต่างๆกับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคขอบคุณครับ และเจมส์เข้าไปลูก
ให้ติวเตอร์
เอาครับ
เป็นตรงนี้ใช่ไหม
อยู่เลย
ทอมมี่
ครับ ก็ ยาริกานนท์นะครับผมก็เราได้เห็น pilot ของยาริกานนท์แล้วครับผมก็ รอมานานแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าได้เห็นตัวเต็มจริงๆไม่ได้ตัวเต็มเนาะ
ยังครับผม
ยัง
ใช่ก็แต่แบบว่าคือไอ้ก่อนอื่นอะเราต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่ถ่าย pilot หรือว่าถ่ายอะไรแบบเนี้ยเราแทบจะแบบไม่ได้ดูแบบอยู่หลังกล้องเลยว่าแบบซีนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราตัดสินใจที่แบบจะมาลุ้นตอนที่ on พร้อมๆกันเลยซึ่ง pilot นี้ก็เป็น pilot ที่เราได้ดูกับพร้อมกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า แบบเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แบบให้เสียงการตอบรับกับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับผมที่คอย support พวกเราหมดนี้เลยแล้วก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจจนกระทั่งเกิดวันนี้ขึ้นมาได้ก็ขอบคุณมากๆเลย
ครับแล้วก็พบเธอก็ต้องขอบคุณทางพี่ออฟนะครับผมแล้วก็ทางพี่นัทนักเขียนนะครับผมที่ให้โอกาสเจมส์นะครับผมได้เล่นพีเรียดนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ของพวกเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบพบเธอนะครับผม
ครับผม
พี่มาพี่ทอมมี่จิมมี่อะไรเนี่ยมา
พี่ป๊อปปี้ครับ
พูดถึงความรู้สึกอะไปป๊อปปี้ไปลูกเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว original ขยับขยับออกมา
ครับก็สำหรับครั้งนี้นะฮะก็
อย่างที่ทอมเคยบอกทุกๆสื่อเลยนะครับ ก็พี่ออฟเก่งมากจริงๆฮะแบบบ้านเราแต่ก่อนคือมันเริ่มจากการแบบทำ YouTube ค่อยๆแบบผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ จนแบบมีกระแสขึ้นมา แล้วจนวันนี้ทอมเป็นคนที่แบบอยู่หลังเวทีนะฮะแล้วเห็นพี่ออฟขึ้นมา present แบบการแบบทำโปรเจคเตอร์ทำอะไรต่างๆครับคือพี่ออฟเก่งมากฮะแล้วก็แบบเราก็ยืนแบบตบมือให้กำลังใจพี่ออฟเสมอแบบรู้สึกแบบ สำหรับทอมที่เป็นน้องในน้องของพี่ออฟนะฮะหรือว่าน้องในสังกัดนะครับ ก็ แบบปลื้มปริ่มใจมากๆครับพี่ออฟลงมาแล้วทอมแบบรู้สึกแบบอดไม่ไหวที่จะแบบว่าตบมือให้แล้วแบบเข้าไปกอดให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ทำให้แบบ บ้านของเราแบบว่าใหญ่ขึ้นจริง ๆ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆสปอนเซอร์เลยนะครับที่แบบว่าสนับสนุนพวกเรานะครับผม ก็ขอบคุณพี่ออฟด้วยครับที่ ให้โอกาสน้องๆนะฮะ
ครับผมก็ผมมาร์กนะครับผมก็ จะว่ายังไงดีเราเริ่มมาตั้งแต่แบบก้าวแรกเลยนะ ก้าวแรกตั้งแต่เราทำดูมันดินะครับซึ่ง
เงินกันเองไปเที่ยวกัน
โดนโกงไปเที่ยวกันเองแล้วก็แบบหาคอนเทนต์ทำกันเองด้วยนะตอนเริ่มนี่เรา ล้มลุกคลุกคลานมาเลยนะครับผมแล้วก็จนมาถึงวันนี้บริษัทเราใหญ่ขึ้นมากครับผมซึ่งมันจะไม่มีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าพี่ออฟยังไม่ยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทุกคนที่แบบสามารถ ให้กำลังใจกันจนถึงวันนี้นะครับผมรวมถึงตัวผมเองด้วยนะซึ่งแบบบางทีก็ <laughs> หมดไฟบ้างอะไรบ้างก็ยังมีแบบพี่ออฟคอยแบบให้กำลังใจเฮ้ยเราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ทั้งเพื่อนด้วยทั้งเจนหนึ่ง ด้วยครับผมซึ่งผมมีความที่แบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความลึกซึ้งนะฮะเขาเรียกเราสู้มาด้วยกันเราสู้มาด้วยกันสู้มาด้วยกันจริงๆนะฮะจนถึงวันนี้ อยากบอกว่ารักทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณพี่ออฟขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนขอบคุณสมาชิกของดูมันดิทุกคนรวมถึง gen ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับนะฮะ new gen ด้วยนะฮะ <laughs> ครับผม
ฝากซีรีส์หรือเราพูดก่อน ครับผมก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนแฟนคลับทุกคนแล้วก็จริงๆก็ภูมิใจในกับแบบค่ายของเรามากเพราะจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือเราเติบโตขึ้นเยอะมากครับทุกคนแบบตั้งใจรวมถึงพี่ออฟด้วยก็คือช็อกเหมือนกันครับที่เห็นพี่ออฟขึ้นไป present แล้วบอกด้นสด คือผมไม่เคยเห็นพี่ออฟอยู่มุมนี้มาก่อนจริงๆฮะ
เก่งมาก
แล้ว
น้องจะเห็นแต่ความ
ใช่แต่พี่ออฟจะหลบหลังกล้องตลอดครับถ้า
พี่ออฟเก็บของไว้อยู่ไง
ใช่นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าแบบพี่ออฟแบบทำงานหนักทำงานหนักมากจริงก็อยากขอบคุณผลงานทุกผลงานที่พี่ออฟแบบผลิตขึ้นมาเพื่อตอบแทน ทุกๆคนที่รอดูแล้วเพราะรู้สึกว่าพี่ออฟแบบเขาแบกรับภาระทุกอย่างไว้จริงๆเนาะพวกเราแบบจริงๆมีหน้าที่แค่หน้ากล้องด้วยซ้ำเนาะแต่คือเราอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยคิดในบางอย่างมีบ้างแต่รู้สึกว่าคนที่แบบแบกรับทุกอย่างจริงๆคือพี่ออฟจริงก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอยสนับสนุนดูมันดิทุกท่านนะครับก็ ฝากสนับสนุนพวกเราค่ายของเราด้วยนะครับต่อไปแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ ครับผมก็ทุกๆเรื่องเลยนะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ไม่มีอะไรไหมลูก
ส่งมาส่งมา
ครับผมก็จิมมี่นะครับ โอ้ยวันนี้ รู้สึกภูมิใจแทนทุกคนมากเลย ที่แบบมี คือเราไม่เคยคิดเลยว่าดูมันดิจะมีงาน line up ของตัวเองด้วยซ้ำอะที่ผมเคยคิดนะแล้ววันนี้มันก็มีแล้วแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนที่ได้มีผลงานออกมาครับผมแล้วก็ ก็ฝากด้วยครับผมกับซีรีส์เรื่อง Zomvivor ที่ผมได้เล่นแล้วก็ทุกคนได้เล่นกันหมดเลยอันนี้น่าจะเป็น
อะไรนะอะไร
รู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่ผมน่าจะ คิดว่าทุกคนอยากจะเห็นมันมากเหมือนกันใช่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันแปลกใหม่มากเราก็ไม่คิดด้วยว่าพี่ออฟจะ ทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้ขึ้นมา ตอนที่บอกว่าเล่นไหมจิมมี่เล่นครับพี่ออฟเอาเลยอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือรู้สึก ดีใจมากที่ซีรีส์ที่ผมได้มองมัน ตอนแรกที่ว่าผมจะได้รับ เล่นนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพมันได้ออกมา อย่าง ดีครับ แล้วก็มันผ่านไปได้ด้วยดี ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็คนที่ได้มาเล่นก็เหมาะสมมากใช่รู้สึกดีใจกับทุกคนมากจริงๆใช่ หมอพี่ครับ
ครับผม ครับก็ เอาจริงจากทุกท่านนะครับผมว่าหลายๆคนได้พูดมาแล้วแหละความในใจทั้งหมด รวมถึงรูปแบบงานที่เราได้เห็นกันในวันนี้แล้วใช่ไหมครับผมว่าความเติบโตเนี้ย มันจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างที่ทราบนะครับคือขาดไม่เป็นไปไม่ได้คือขาดแฟนคลับ พี่ๆสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจในซีรีส์ทุกเรื่องรวมถึงความตั้งใจทำงานและผลิตคอนเทนต์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ของบ้านดูมันดิ ผมเชื่อว่าบ้านนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวหนึ่งเล็กๆในตอนก่อนจนวันนี้มันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เชื่อครับว่าในอนาคตมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกพร้อมที่จะผลิตสิ่งดีๆสู่ประชาชนสู่คนที่คอยรอหรือรอคอยนั่นเองนะฮะยังไงก็เชื่อว่าเราจะผลิตในสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ได้ครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับก็คอย support แบบนี้ตลอดไป และก็ขอชื่นชมอีกหนึ่งท่านที่ผมจะไม่พูดถึงได้ผู้มีพระคุณของผมเองพี่ออฟขอบคุณมากนะครับ
น้องๆก็คือผู้มีพระคุณ
อันพี่ออฟปิดท้ายทีแล้วกันครับ
นะต้องให้เขาปิดท้ายจริงๆนะฮะพอเมื่อกี้ผมลอยคอมาแล้วเมื่อกี้
ได้เลย โอเค โอเคในจริงๆในทุกๆซีรีส์อย่างที่บอกเราพยายามอยากจะหาความแตกต่างนะครับจริงๆปีหน้าเราก็รู้ว่ามีซีรีส์พีเรียด เยอะพอสมควรนะครับจริงๆเราก็ plan ไว้นานมากๆแล้วเหมือนกันแล้วก็แบบตกใจเฮ้ยมีคนทำเยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับจริงๆอยากจะบอกว่าที่เราบอกว่าเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดเนี่ยที่คุณภาพให้มัน นำหน้าหรืออะไรเราไม่ได้ต้องการแข่งกับใครนะฮะจริงๆเราแข่งกับตัวเองเพราะเราแค่รู้สึกว่า เรามั่นใจอะว่า quality is the king นะฮะมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เราต้องแข่งกับตัวเองแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นพีเรียดไม่ว่าจะเป็นหนัง horror ซอมบี้ไม่ว่าจะเป็น ทุกเรื่องเลยนะฮะ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจของพวกเราทุกคน เราคิดว่าความตั้งใจเนี้ยจะออกมาสู่สายตาประชาชนนะฮะในปีหน้า จะพยายามทำให้ทันทุกเรื่องนะครับ
พอเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ให้พี่ออฟฝากนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับ แล้วก็มันดีเวิร์กด้วยนะครับ ก็ฝากเอ็นดูพวกเรา ด้วยนะฮะ เราก็ยังย้ำแหละต่อให้แบบทุกคนก็จะแบบเฮ้ยทำไมถ่อมตัวแต่มันก็คือความจริงเนาะเราก็ยังเป็นแบบบ้าน 3 ชั้น 4 ชั้นครึ่งที่ทุกคนพูดอยู่นะฮะ <laughs> เราก็ยังแบบ แต่เราจะพยายามที่จะเป็น 10 ชั้น 20 ชั้นนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าความตั้งใจของทุกคนเนี่ยของพวกเราดูมันดิอ่ะจะทำให้พวกเราแบบ เติบโตมากขึ้น แล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ฝากดูมันดิไว้ในใจทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นิดนึงนะคะ